เลี้ยงส่งเหม่งน้อยกลับไทยทั้งทีป้าป๋าเหมาโรงแรมเรียวกังริมทะเลส่งเลยจ้า และโรงแรมเรียวกังคืออะไรคลิปนี้มีคำตอบ こんにちはค่ะปันแม่บ้านญี่ปุ่นจากฮิโรชิมาป๋าพาทัวร์ทริปนี้พาพวกเรามาที่ชิมาเนะ
ค่ะ ตอบ ค่ะ ทะเล
ที่นี่สวยมากทุกคนเชื่อก็มาดูวิวจากห้องของเราเลยค่ะ
ไม่
ที่นี่ชื่อว่าโรงแรมอะไรโซเป็นโรงแรมริมทะเลที่ยกให้เป็น
ค่ะ โซคัง
number one ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะสำหรับตัวเองนะไม่ได้หมายถึงทุกคนวิวทะเลสวยแบบเกินคำบรรยายที่ทับจิตทับใจแบบไม่รู้ลืมเป็นวิวที่สามารถหยุดนั่งมองได้ทั้งนี่แค่ในห้องนะ
ค่ะ อืม สุด เป็น วัน
ออกไปดูข้างนอกก็คืออากาศดีมาก
เข้ามาถึงห้องก็พร้อมเปิดเบียร์เลยค่ะ
ขาดแค่หมึกย่างกับส้มตำทะเล
อย่างอื่นพร้อมหมดแล้วทุกสิ่งอย่าง
ในห้องก็คือพร้อมไปด้วยเครื่องอำนวยความสะดวก ห้องอาบน้ำและห้องแต่งตัวแบบชิลๆ เห็นห้องน้ำแบบนี้แล้วอยากอาบน้ำวันละสิบรอบน้ำทั้งแรงทั้งอุ่น
รอบ
ฟินๆไปเลยค่ะ ส่วนห้องน้ำไม่ต้องพูดถึงสะอาดสะอ้านไม่เกินจริง
ค่ะ
ส่วนมุมนี้จากห้องน้ำออกไปข้างนอกมีอ่างแช่น้ำริมระเบียงด้วยอะแก
ป๊าป๋าก็ยังคงเรียนรู้การใช้โดรนทุกที่ทุกเวลา
แต่มุมนี้คือสวยมากไม่เถียงเลยสักคำ
อย่าว่าแต่ตัวเองว้าวเลย ป๊าป๋าก็ยังว้าวเลยค่ะกับโรงแรมนี้
รอบๆโรงแรมก็สวยไม่แพ้กันเลย
มุมถ่ายรูปร้อยล้าน
ใกล้ๆยังมีหาดสวยๆแบบนี้เลยว่าทับจิตทับใจที่สุด
บอก แล้วทำไมถึงบอกว่าป้าป๋าเหมาโรงแรมนี้
ก็เพราะว่าวันที่เราเข้าพักไม่มีลูกค้าสักคนเลยค่ะ
ทั้งโรงแรมมีครอบครัวเราห้องเดียวเท่านั้น
แล้วแบบนี้เรียกเหมาได้หรือเปล่า
แล้วความที่มีแค่ห้องเราห้องเดียว
ออนเซ็นรวมก็กลายเป็นออนเซ็น private ไปโดยปริยาย
บอกเลยว่าทริปนี้คุ้มสุดคุ้ม
มื้อเย็นของเราก็เป็นอาหารเรียวกังเสิร์ฟไม่จบไม่สิ้น
ของเหม่งน้อยป้าป๋าจัดเป็นเซตเด็กแบบนี้เลยค่ะ
ถูกใจไหมไม่รู้ดูจากหน้าตาเอาเอง
ซาชิมิคืออาหารยืนหนึ่งในญี่ปุ่นบอกเลย
เมนูอื่นๆก็อร่อยไม่แพ้กัน
ไข่ตุ๋นเป็นอะไรที่ต้องมีไม่เคยขาด
น้ำซุปหอมๆแบบนี้ก็ลืมไม่ได้
แล้วดู
บรรยากาศมื้อเย็นดี โคตรฟินอะ
ตบท้ายด้วยของหวานแบบฉ่ำ
ส่งท้ายก่อนขึ้นห้องกันยาวๆด้วยกันมาชมพระอาทิตย์ตกแบบนี้
ๆมันสวยเกินบรรยายมากๆค่ะทุกคน
ขึ้นมาบนห้องพระอาทิตย์ก็ยังคงไม่ลับขอบฟ้า
บรรยากาศแบบนี้เบียร์ทั้งลังก็คงไม่พอ
ส่วนเรียวกังในญี่ปุ่นคืออะไร
ส่วนตัวก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับเรียวกัง
แต่เท่าที่รู้เรียวกังคือโรงแรมสไตล์ญี่ปุ่นปูเสื่อนอน
ที่
ออนเซ็นและสวมยูกะตะ
ส่วนที่เหลือก็ไปค้นหากันในอากู
อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าราคาเท่าไหร่ต่อคนโรงแรมเรียวกังริมทะเลวิวร้อยล้านแบบนี้
โรงแรม อาหารก็จัดเต็มแบบจุกๆทั้งเช้าและเย็น
ผู้ใหญ่ในราคา สองหมื่นหกพัน เยน
ก็ราวๆคนละ หกพัน บาท
และเด็กประถมคนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน เยนก็ราวๆ
ค่ะ
สามพันเจ็ดร้อย บาทส่วนพิกัดที่พักเดี๋ยวปักไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ
ส่วน
มีความสุขมากๆกับทริปนี้ทริปหน้าจะพาไปที่ไหนฝากกดติดตามด้วยนะคะ
มี ทริป
บ๊ายบายค่ะ